สวัสดีครับ ผมนาย Phacharapan Rattanapan ครับผม รหัสนักศึกษา 64051502425 ครับ นักศึกษาปบัณฑิตกลุ่มที่ 4 ครับผม ครับ วันนี้จะมาเล่านิยามคำศัพท์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครับคำว่าการวัดและประเมินผลอิงมาตรฐานครับผม Statement Based Assessment ครับผม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการความก้าวหน้าและความสำเร็จทางการเรียน โดยเทียบเคียงกับคุณภาพที่กำหนดไว้ในมาตรฐานการเรียนรู้ และเป้าหมายในระบบการศึกษาจะต้องมีมาตรฐานครับ มาตรฐานการวัดและการประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการวัดและการประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีทั้งหมด 4 ระดับครับผม ระดับที่ 1 ระดับชั้นเรียนครับ จะเน้นการปฏิบัติเพื่อพัฒนาผู้เรียนและตัดสินผลการเรียนในรายวิชาที่สอน เช่น การซักถาม การตรวจการบ้าน เป็นต้นครับ 2. ระดับสถานศึกษา ตรวจสอบการเรียนรู้เป็นรายปีหรือรายภาค ผลการประเมิน การอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ทั้งหมดนำมาเป็นผลการประเมินตัดสินการเลื่อนของช่วงชั้นครับ ต่อไปครับ ระดับที่ 3 ครับ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครับ เช่น การสอบ LAS เป็นการประเมินของช่วงป 2 ป 5 ม 2 ม 5 ครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาครับ และระดับสุดท้ายระดับที่ 4 ครับ ระดับชาติ เช่น O-NET ประเมินในช่วงของป 3 ป 6 ม 3 ม 6 ครับ การนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนหรือโรงเรียน เพื่อนำไปวางแผนยกระดับคุณภาพการจัดการสอนหรือการจัดการศึกษาระดับนโยบายของประเทศครับ ทั้งหมดนี้เพื่อเชื่อมโยงและสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของผู้เรียน เมื่อเทียบเคียงกับมาตรฐานได้อย่างชัดเจนครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอนิยามคำศัพท์หลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ครับคำว่าการวัดและการประเมินผลอิงมาตรฐานครับผม ครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ